ฉันหาแค่ใครสักคนหนึ่ง คนนั้น ที่เติมเต็มกันและกันมีความหมาย โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่เกินกว่า จะพบเจอ จะมีสักครั้งหนึ่ง จะบอกให้เธอรู้ ถ้าฉันมีเธอแค่คนเดียว ก็ไม่ต้องเลี้ยวไปมองดูใคร ได้รักเพียงเธอก็สุขใจ แค่เธอคนเดียวในใจก็พอ ฉันพบกับใครสักคนหนึ่ง คนนี้ สิ่งดีๆในทุกวันมีความหมาย โลกใบนี้ไม่กว้างใหญ่เกินกว่า จะพบเจอ จะมีสักครั้งหนึ่ง มีสักครั้งหนึ่ง และในสักวันหนึ่งฉันจะได้บอก ว่าฉันมีเธอแค่คนเดียว ก็ไม่ต้องเลี้ยวไปมองดูใคร ได้รักเพียงเธอก็สุขใจ จะคนไหนไม่มีใคร แค่ทุกทุกวันที่มีเธอ เติมเต็มเสมอทุกความอบอุ่นไม่เหงาใจ จะขอมีเธอตลอดไป แค่เธอคนเดียวในใจก็พอ ว่าฉันมีเธอแค่คนเดียว ก็ ไม่ต้องเลี้ยวไปมองดูใคร ได้รักเพียงเธอก็สุขใจ จะคนไหนไม่มีใครจะคนไหนไม่มีใคร คือทุกทุกวันที่มีเธอ เติมเต็มเสมอทุกความอบอุ่นไม่เหงาใจ จะขอมีเธอตลอดไป แค่เธอคนเดียวในใจก็พอแค่เธอคนเดียว แค่เธอคนเดียว สิ่งดีๆในทุกวันมีความหมายแค่เธอคนเดียว แค่เธอคนเดียว สิ่งดีๆในทุกวันมีความหมาย
ซ้อมก่อนครับ
ไปนะ ลำบากว่ะ
เดี๋ยวโอ้พี่แต๊กหน่อย แล้วก็ขาตีน้ำหน่อยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ถ่ายอยู่ เอา โอเค อารมณ์พี่มาแล้ว ยิ้มมาแล้ว มาขออีกทีนึงครับ 5 4 3 2เอาใหม่ครับ เทค 10